สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงค่ะ ให้กับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวธนู ภาพรวมการงานนะคะ ของชาวธนูที่ว่างงานอยู่และต้องการหางานนะคะ ชาวธนูที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และชาวธนูที่ทำธุรกิจเป็นกิจการของตัวเองนะคะ ภาพรวมการงานในเดือน สิงหาคมเป็นยังไงมาดูกันค่ะ ไพ่5ไม้เท้านะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ 3เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวราศี ธนูลัคนาธนูนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนสิงหาคมสำหรับชาวธนูที่ว่างงานและต้องการหางานในเดือนนี้นะคะ ไม่มองว่ามีโอกาสดีใน เขาเรียกว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ ชาวธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานในเดือนนี้ แต่เพียงแต่ว่านะคะ ชาวธนูเองเนี่ยกว่าจะได้งานนี้มา ถึงจะได้งานนี้มา แต่ก็มีคู่แข่ง นึกออกปะ คุณอาจจะมีคู่แข่ง อย่างเช่น คุณไปสัมภาษณ์ตำแหน่งนี้ แล้วตำแหน่งเนี้ย เขารับคนเดียว แต่ว่ามีคนมาสัมภาษณ์ มีคนมาสมัครแบบ 4-5 คนอะไรประมาณเนี้ย นะ ซึ่งคุณอาจจะแบบท้อใจ ถอดใจนะคะ ก็อยากให้ชาวธนูเนี่ยให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ หมายมองว่าถ้าหากว่าคุณมีศักยภาพ โชว์ศักยภาพนะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวเอง หมายมองว่างานนี้ไม่น่าจะหลุดรอดนะคะ หรือชาวธนูที่ อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะผันตัวนะคะ มา ทำของตัวเองนะคะหรือ ไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยไม่เป็นพนักงานประจำแล้วไม่สมัครงานประจำแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นงานประเภทแบบตกแต่งภายในนะคะงานเกี่ยวกับการก่อสร้างเกี่ยวกับการเขาเรียกว่า ต่อเติมซ่อมแซมประมาณนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันบางคนมีความสามารถตรงเนี้ยนะคะ นะก็อยากให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นรับงานมากขึ้นนะคะชาวธนูเนาะ สำหรับชาวธนูที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะไม่ว่าจะรับราชการนะคะทำเอกชนนะคะ รัฐวิสาหกิจองค์กรหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะมองว่า งานกลุ่มนะใครที่ต้อง ทำงานกับคนเยอะๆนะคะ ก็ ต้องระมัดระวังคำพูดแล้วก็อารมณ์นะคะมีเหตุและผลเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกัน กับผู้ร่วมงานนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ต้องรับฟังเหตุและผลแล้วก็ใจเย็นนะคะมีสติในการดำเนินงานด้วยนะคะงานความจริงแล้วไม่มองว่าตัวชาวธนูเองเนี่ย จัดการได้จัดการแก้ไขปัญหาอะไรทุกอย่างได้งานปลายทางคือความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ระมัดระวังเรื่องอารมณ์หน่อยนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมเนาะ สำหรับชาวธนูที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะทำธุรกิจไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์นะคะจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ในเดือนนี้คู่แข่งก็ค่อนข้างที่จะ มาแรงนะคะหมายถึงว่าคู่แข่งเยอะคู่แข่งอาจจะเยอะหรือคู่แข่งทางการตลาดเยอะนะคะหรือมีคนเปิดกิจการเหมือนคุณนี่แหละนะคะแย่งลูกค้าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการ เขาเรียกว่าอะไรอะมีกิจการอยู่แล้วนะคะส่วนแบ่งทางการตลาดมันมีอยู่แล้วเนาะดังนั้นไม่มองว่าในเดือนนี้อยากให้โฟกัส ของตัวเองมากกว่านะคะอยากให้โฟกัสของตัวเองอยากให้ ตั้งใจมากกว่านะคะแล้วก็ปัญหาต่างๆมีไหมมีอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องค่อยๆแก้ไขไปนะคะด้วยสติแล้วก็ปัญญาเนาะไม่อยากให้ท้อถอยยอมแพ้ไปซะก่อนนะคะ แล้วก็ลูกน้องบริวารให้ความร่วมมือดีสำหรับคนที่มีลูกน้องเนาะ ให้ความร่วมมือดีค่ะความจริงแล้วเขาเป็นคนเก่งนะคะเพียงแค่ว่า เขาเรียกว่ามีให้กำลังกายและกำลังใจ ให้กับลูกน้องบริวารแบบนี้เขาจะอยู่กับเราได้นานมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมการงานนะ เหนื่อยเหนื่อยนะคะ แต่สำเร็จนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูในเดือนสิงหาคม 2568 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่เดอะมูน ไพ่6ไม้เท้าค่ะ คิงถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวราศีธนูลัคนาธนูภาพรวมการเงินในเดือนนี้นะคะ มองว่า ยังสามารถบริหารจัดการการเงินได้ นะคะ แต่เพียงแต่ว่า ถามว่ามันติดขัดอะไรไหม มันก็จะมีช่วงติดขัดอยู่นิดนึงละค่ะนะคะ แต่ก็ต้องอาศัยการตัดสินใจในเรื่องราวของการเงินที่ค่อนข้างที่จะรอบคอบนะคะ วางแผนการเงินด้วย เดือนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีหน้าไพ่ของการขาดแคลนหรือการหมุนเงิน แต่พอไพ่เดอะมูนขึ้นมาเนี่ย หมายมองว่ามันก็จะเป็นจังหวะแล้วก็เวลาบางช่วงของเดือนนี้นะคะ ที่อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบติดขัดบ้างนะคะ แต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ มีสติรอบคอบทุกการตัดสินใจในเรื่องราวของการเงินด้วยนะคะ โชคลาภตามหน้าไพ่ไม่ได้มี แบบเด่นชัดไม่ได้มีขึ้นมานะคะ ดังนั้นหมายมองว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อาจจะพักไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูในเดือนสิงหาคม 2568 ไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ Justice ค่ะ The Star 7ถ้วย และเป็นไพ่ World นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมเนาะในเดือนสิงหาคม หนึ่งเลยนะคะ ไพ่อยากจะให้ รอบคอบในเรื่องราวของเอกสารสัญญาต่างๆ ตัวเลขบัญชีการเงิน เอกสารที่เป็นสัญญาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายต่างๆเนาะ ตรงนี้ให้รอบคอบนะคะ แล้วก็ 2 สุขภาพนะ ใครที่มีโรคประจำตัวก็รีเช็คสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ รวมไปถึงพวก ระบบ น้ำในร่างกายไหลเวียนในร่างกายระบบเลือดอะไรประมาณนี้เนาะการสูบฉีดการเต้นของหัวใจนะคะน้ำในหูไม่เท่ากันประมาณนี้นะคะ เรื่องของจินตนาการความคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนะชาวธนูก็มีเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็คำเตือนเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราว การดำเนินชีวิตนะคะการทำบุญนะคะที่จะเสริมดวงให้กับการดำเนินชีวิตของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะในเดือนสิงหาคมไพ่จะแนะนำการทำบุญเสริมดวงด้านใดนะคะ The Fool ค่ะ7เหรียญ2เหรียญนะคะ และเป็นไพ่2ถ้วยชาวราศีธนูลัคนาธนูสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำ นะคะ เพิ่มเติมในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนสิงหาคมหนึ่งเลยนะคะทำบุญเกี่ยวกับน้ำและแสงสว่าง2การ ทำบุญหรือบริจาคถวายทานนะคะ เป็นของเป็นคู่นึกออกปะอย่างเช่นช้อนส้อม ถ้วยจาน นะคะ อยู่ในพรรษาเนาะก็จะมีพวกเทียนคู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะธูปเทียน แจกันดอกไม้ อะไรประมาณนี้นะคะหมอนผ้าห่มได้นะคะหลอดไฟโซลาร์เซลล์ถวายเป็นเลขคู่นะ นะคะก็จะเขาเรียกว่าช่วยเสริมดวงนะคะเบื้องต้นนะคะของชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ